ร่วมกับสำนักงานปลัดกระทรวงการและมูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์นะครับ
ตรงมาดีครับ
บริการด้วยนะครับก็คือเป็นน้ำสมุนไพรและก็ปูปลาร้าเงินล้านปทุมธานีครับรับได้เลยนะครับ ท่านกำลังต่อโครงการน้ำพระทัยพระราชทานนะครับ
นะครับรับอาหารเสร็จแล้วนะครับเดินออกทางซ้ายมือเลยนะครับ การจะดีนะครับ น้ำสมุนไพรจำนวนหนึ่งพันขวดนะครับมาให้กับพ่อแม่พี่น้องรับประทานในวันนี้นะฮะ ครับรับของแล้วเดินออกทางซ้ายมือเลยนะครับหน้าเต็นท์เราจะได้ไม่ไม่ออกันนะครับ ครับเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับจะมี
หวานหนังสือพระบรมฉายาลักษณ์ จากมูลนิธิอี๋ก้วนเต้าครับเรียกง่ายๆอ่า เอาละครับตั้งแถวตรงนี้เอาเริ่มเลยครับเดินเลย พูดภาพนะครับ ทั้งหมด หกรายการจำนวนนะครับ
ยืนกันอย่างเดียวเพราะเขามีคนส่ง
เชิญนะครับ
เดินเลยครับเดินเลยครับ
เชิญนะครับสภาสังคมสงเคราะห์นะครับโครงการน้ำพระทัยพระราชทานมูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์ สำนักงานสลากกินแบ่งนะครับผมเป็นแรกคือสภาสังคมสงเคราะห์คือโครงการน้ำพระทัยพระราชทานน้ำพระทัยนั่นก็คือสมเด็จพระราชินีนะครับ ท่านได้พระราชทานจัดแถวนะครับ ครับและ ทางด้านของ
ตรงนั้นบล็อกไว้อย่างเดียว
อาทิตย์วัฒน์นะครับการ
บล็อกไว้อย่างเดียวนะบล็อกไว้อย่างเดียว
การ ของเพื่อดูแล มาเรียงไปเลยครับ ร้อนนะครับค่อยๆเรียงแถวไป ทางนะครับมูลนิธิศูนย์กลางของพระเจ้าแผ่นดินไทย ไทย ก็โครงการบริการนะครับโดยร่วมกับสภาสังคมสงเคราะห์ เดินให้เลยไปเลยนะครับ รับของไป รับแล้วก็ใส่กระเป๋าใส่อะไรเอากระเป๋าไว้ข้างหน้าตัวเองนะครับให้ได้แต่เต็นท์ที่เข้ามา ร่วมแสดงความอาลัยนะครับ จาก บริการก็ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ครับเชิญนะครับขณะนี้มูลนิธิเรียกสั้นๆว่าอีก้วนเต้า มาบริการ ให้กับพวกเรานะครับ เจ้าหน้าที่จากสภาสังคมสงเคราะห์จากมูลนิธิอีก้วนเต้าจากและลูกอีก สองพัน ข้าว สองพัน ลูกเชิญนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ มูลนิธิอีก้วนเต้าก็กำลังจัดนะครับ มูลนิธิอีก้วนเต้าเนี่ยมีทั้งพลเรือนมีทั้งทหาร ทหารก็ เป็นเสนะครับระดับพันโทจิตใจ ในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับและยิ่งเรามีจุดศูนย์รวมดวงเดียวกัน มีการ สวดพิธี สวดโดยลักษณะต่างๆโดยพระภิกษุ ทำกันแล้วหมอทั้งหมดหกอย่าง โอเคโอเคครับไปได้
หยิบยัง ที่ซัดซัดไปสองอันแล้ว เลยเลยครับ
ครับครับขอลูกพอให้เจ้าหน้าที่ รับกันทีละคน
แป๊บหนึ่งถือไว้วางไว้
ระหว่างที่เดินผ่านแดดเนี่ยก็เย็นๆ
วางก็ได้วางก็ได้ เดี๋ยวหาจังหวะ
อ่า ให้
หัวหน้าไม่ให้แถว อาจารย์ให้ใครส่งกล้องแล้วก็ถือ
ในการบริการแจก เป็นอาหารนะครับถือว่าเป็นอาหารอย่างหนึ่ง มันเหมือนกับปนกันนะครับระหว่างอาหารฝรั่งอาหารไทย อาหารจีน แซนด์วิชของฝรั่งขนมจีนแกงเขียวหวานเมืองไทย และหนังสือรวม ในทุกแห่งแต่รำลึกถึงในหลวงองค์เดียวนะครับ ก็คือหนังสือ พระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงนะครับ พร้อมทั้งรูปภาพ เชิญนะครับค่อยๆ อ่าที่จะ ค่อยๆเดินไปของหลายอย่างนะมันอาจจะช้าในตอนที่รับแจกนิดนึง ครับท่านประธานใจดีมากครับอยู่เมืองไทยเด็กก็กินนมไป เด็กๆก็จะมี ของที่เหมาะผู้ใหญ่ก็กินได้นะครับ เรียกว่าของเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะครับและที่ การทำอะไรนะครับอ่านี่นะครับโอ้ลูกนี้แจ๋วจริงเลย เรื่องหลวงเรื่องหลวงนี่โอ้โหเรา ไม่อยากพูดเลยกับชาวบ้านนะครับ ทำเป็นการในหลวงครับ แต่ภาพนี้มากนะครับ ครับขณะนี้เรียนให้พี่น้องที่ผ่านมาในเต็นท์ที่หนึ่งนะครับ เรียกว่าร่วมบริการกับสภาสังคมสงเคราะห์นะครับ มีมูลนิธิอีก้วนเต้าซึ่งอยู่ที่ เพชรเกษมห้าสิบเจ็ดนะครับเป็น ซอยเพชรเกษมห้าสิบเจ็ดที่บางแคกทมนี่เองครับแต่ละท่านผู้นำของมูลนิธิได้มาจัดบริการแจกของนะครับ แจกแซนด์วิช ทำกุศลนะครับจะผลักดันให้มีความเจริญก้าวหน้าทุกอย่าง ครับ ที่พูดถึงเนี่ยบอกหลานนะพี่ชวนนะรุ่นพี่ผมนะ พี่ชวนหลีกภัยรุ่นพี่ ก็ได้เรียนด้วยกัน ครับอะไรเยอะนะครับสมาชิกอะไรเยอะนะครับวันนี้ ท่าน พันตำรวจโทยุทธนานำทีมมานะครับสำหรับ Miracle of Life ครับขณะนี้มูลนิธิอีก้วนเต้าครับที่กำลังบริการให้อยู่ครับก็ทยอยเลยครับตรงนี้มันร้อนมาก อ่า ก็ บริการเต็มที่นะ สมาชิกในมูลนิธินะครับ ตอนนี้กำลังมาให้เป็น แกงเขียวหวานแกงเขียวหวาน เป็นอาหารหลักเลยนะครับแกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานอะไร เจ เจ อาหาร กินเจครับ อ่าถือศีลกินเจนะครับอีก้วนเต้านะ อี หมูยังมีอะไรอีกหลายหลายอย่าง มีแซนด์วิชส้มเขียวหวานนมกล่อง เอายังไงก็ไม่ทำให้ เป็นอะไรนะครับก็เจอนะครับแล้วก็เดินเอาบางที่เจ้าหน้าที่เขาได้ของกันขอได้รับด้วยความเหมือนกับเต็มอกเต็มใจที่จะรับ ของดีครับถ้าเรามีแต่ถ้ามีแล้วก็ก็ขอ ก็คือขนมจีนแกงเขียวหวานเจนะครับข้าวดูครับ นะครับ อร่อยกว่าเนื้อสัตว์อีกนะครับ เอาครับเดินไปก่อนนะครับ
รูปมีแค่สองพันห้าร้อยนะ
รับของที่เขาแจกในชุดนี้ไปก่อน เดินไปฮะไม่สุดทางแล้วหิวเดี๋ยวกลับมาก็กิน ขนมจีน แกงเขียวหวาน ที่สื่อมวลชนมาครับ เจอเลยนะครับรับของมันมีอยู่หลายอย่างไปก่อน เว้นแต่อันนี้เอาไว้ก่อนนะครับ ขนมจีนแกง เป็นสมุทรสาครสงครามราชบุรีอะไรฮะเรื่อยไปเลยครับเพชรเกษมยาวไปถึงยะลาอะไรนู่นเลยครับ แต่ขณะนี้ถ้ากินยาอม
นะครับรอแป๊บหนึ่งสองโอเคครับ เดี๋ยวรอกล้องนี้
ของมีค่านะครับก็เลยมาแนะนำให้ใช้สองมือ ในการที่จะรับ ก็บอกว่าเออขอไว้สักลูกนะ เอาไปแล้วไม่มีแล้ว เอาอย่างเอาอย่าง อ่าเริ่มแล้วครับแจกขนมจีน แกงเขียวหวานเจออ่ะใช่ไหม เรื่องหนึ่งที่มูลที่อีก้วนเต้าแจกนะครับหลังจากของที่คนอยากได้หมดไปแล้วครับ
น้ำดื่มแผ่นดอลลาร์เย็นๆครับน้ำดื่มจากบริษัทไทยดอลลาร์ น้ำดื่มเย็นๆมารับได้เลยครับน้ำดื่มเย็นๆครับ
เลือกได้แต่ขอคนละลูกเท่านั้นนะคะ คนละลูกเท่านั้นนะคะคนละลูก สองแบบนะคะเลือกได้ค่ะ คนละลูกเท่านั้นนะครับ
เชิญรับพระบรมฉายาลักษณ์ตรงนี้เลยนะครับบูธสภาสังคมสงเคราะห์ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วครับท่านละหนึ่งแผ่นท่านละหนึ่งใบนะครับ
เดินได้ครับอ๋อไม่ใช่ สาม